โอ้ น็อกหนึ่งโทรไปเร็ว โห
พี่ไปเสิร์ฟมันดิผมเนตให้ขับไปเสิร์ฟมันเลย โอ้โห
น้อง
ไป
ท
ละเมกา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 เมคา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 
ำลงน้อง เขาอยู่เฮ้ยมีคนอยู่นี่
ว่าง
ได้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 
โค้งเขาเออใช่ไหมดิ
พี่โคกไปไปกับผมบักกี้เนี่ยถ่ายขึ้นไป
ไปไหนครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปพี่ขับถ่ายขึ้นไปดิ
อ่ะขึ้นไปเลย
เอาไปละ
ล็อกให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมง้างนี่แล้วก็พี่ขับถ่ายขึ้นไปแล้วก็ปึ้งสปักแก๊กใส่หน้ามันอ่ะ
ตามนั้นตามนั้น
โอเคจ้า
ถ่ายมุมไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เกมไหนวะ
จะน็อกแล้วหัว
เก็บนี้ละกัน
Marked a location.
รูนี้รูนี้ หัวแตก
นี่ต้องออกซ้ายหน่อยพี่
น็อกหนึ่งเอาดิ
สวย
มันติดเหี้ยแล้ววะนะ
จ้า
นิดเดียวนิดเดียว
<laughs> แม่งเอ้ย
โอ้
โคตรก่ำเลยเหี้ย
ไปฝึกขึ้นเขานะสักห้าสิบเกม
โอ้โหดู
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนได้ไหมไม่รีบไม่รีบไม่รีบมึงรีบอ่ะมึงรีบขึ้นไปก่อนเลยไป
หายแล้ว ไม่เอาเฮ้ยพี่พูดแรงไปเปล่า
เออ
นี่เนาะ
น้องจิตใจอ่อนอ่อนโยนนะนี่ ว่าน้องแบบนี้
จิตใจอ่อนระทวย
วาไปก่อนแล้วลูกหนึ่งถึงหรือเปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ย
ถึงปะวะโอ้โหไม่ถึงเลย พี่คาด
แล้วเหลี่ยมนี้ขึ้นไงต่อเนี่ย
ขวาปะทางขวาปะ
โอ้
พี่เบียร์บอกหน่อยดิขับยังไงว่าขึ้นยังไงวะ
แป๊บหนึ่ง
แม่งเอ้ย
เออไอ้เหี้ยมึงดูดิ
แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นด้วย
มันขึ้นไง
ไม่
เขาเนี้ย
มันไปขึ้นฝั่งนี้พี่นี่ เนินนี้นี่
Marked a location.
โอ้ยได้เฉยเชี่ยขึ้นมั่วๆเอ้า
ก็กูมานี่ละมึงก็มาดิ
โหตายเชี่ยตายตายพี่ตายว่ะชิบหาย
แต่แต่แต่ เดี๋ยวเราลงมาขึ้นใหม่
เฮ้ยเนี่ยซอกนี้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 
ลงขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ทางไหนนะพี่เบียร์
ล่องนี้ล่องนี้
โอ้โหพี่โคกฟรี
Marked a location.
อะไรพี่วะ
เอาหมดเลยเอาวัด
อ๋อนี่ไงไอ้ตัวนี้เจอแล้วพี่เจอแล้วน้องขึ้นมาขึ้นมาน้อง
ขึ้นยังไงผม
ตัวนี้ขึ้นมาน้อง
Watch out!
มาขึ้นรู
เท้า
เอ้า
นี้ร่องนี้เอ้า
มึงอยู่ไหนอะไอ้ตัวนี้
ผมลงไปยิงสวนไอพี่ไงเมื่อกี้
เอาไอ้สัตว์ไม่ได้อยู่หลังรถกูเหรอ
โอ้แล้วร่องนั้น
ไม่ผมยิงสวนไอพี่เมื่อกี้มันขึ้นมันมันยิง
แล้วร่องนั้นผมจะคูบยังไง
ภาพ
ไม่ต้องโค้งไงตึง
โอเคจัดไป
อืม ขึ้นมายัง
ขึ้นไม่ได้
หรือ
ไปบักเคแม่งมา
ไม่มีรถ
มันลงไป
โคตรเท่เลยอะไอ้โทนี่
เออผมเห็นแล้วโคตรเท่อะต้องเติมแล้วปะจริง แบบมีอะไรข้างหลังอะแบบเท่จริงโคตรเท่อะ
เจออาร์นี่แม่งโคตรคมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กูจะเอากูล่อกูอีกแล้วพี่
โคตรแรง เคาะหัวเคาะหัว สวัสดีครับแต่ทีมโทนี่หลุดเหรอครับอยากเห็นโทนี่เตะบอลโชว์โอ้โหตัวนี้ไม่โคตรตึงหม่งก็ได้เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไปถึงเล่นบอล
โทนี่โค้ดอะ ฮะโทนี่โค้ดอะ
อืม ว่าแต่มันใครวะ
เล่นบอล
Let's get it
โอ้ตัวนี้ร้องเพลงเพราะจัดเลยเนี่ยโทนี่นี่
เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ
เป็นน่ารำคาญอยู่ไอ้เหี้ย
โทนี่ผีอะ
รับหน่อยครับพี่เบียร์อีเลเว่น
โอเคครับ
พี่เบียร์เซเว่น
เดี๋ยวเอ้ากูถามจริงเถอะ
เฮ้ยมัวยิงกูเฮ้ยเฮ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
เอ้ย ตรงไหนวะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหสองข้าง
น็อก
ผมใส่พี่นัวเลยโดนกู
น็อกน็อกตะโกนเหมือนคมมาน้อง
เฮ้ยหัวตัวได้อยู่เมื่อกี้ เข้าหัวถือว่าคมใช่ป่ะพี่โจ ใช่ป่ะเวอร์เวอร์
เฮ้ยตัวนั้น เฮ้ยตัวนั้นไม่ดูเกม แต่ตัวนั้นไม่ดูเกมนี่ไม่โฟกัสนะนี่คนเล่นสี่คนนี่เอาโทนี่ชุบพี่หน่อยเนาะ
เอา
เรืออะไรอ่ะเบียร์
ไม่ไม่
เจ็บ
จะเชื่อไง
โอ้ยเฮียมึงไม่น็อกวะ
เว้ย
ขาดเม็ดเดียว
เว้ย
ว่าผมเดินอยู่ว่าผมเดินอยู่
คือมันปล่อยเพื่อนมันเลยอ่ะ อืม
โอ้นายซื้อวินตอเลส
โอ้ โอ้ my god โอ้ my gosh
บอกแล้วใช่ไหมอย่าสะกิดไหล่ซ้ายพี่พี่ไม่ชอบ
เว้ย
ทำไมหรอมีแมสบังข้างหลังใช่ไหม
ฮะแมสบังข้างหลัง
อะไรอะ
เอาแมสต้องไล่ไง
อะไรวะ
และแล้วเกี่ยวอะไรข้างหลังโอเคโอเคโอเคเออเออเออแมสบังข้างหลังเออเอออ่า
อ่า เอออ่า
โง่
เฮีย ด่าตัวเองเหรอว่าแล้วพี่ต้องโชว์อะไรโง่ๆให้ผมเห็นเดินไปตายคนเดียว
วัยรุ่นสวนเต้ วัยรุ่นสวนเต้
เฮ้ยแล้วใครจอดตรงนี้วะมีคนปะเนี่ย
ไม่รู้สึกแต่
อ๋อตีเมื่อกี้แหละ
กูละสมเพศ
จริงอยากเอาอยากควักลูกตาของน้องสไลเห็นพี่โจเล่นอ่ะเมื่อกี้
ผมนี่เคครับรับพี่ด้วยครับน้อง
อ๋อเหรอโอเค ขับเลยพี่ ดูเมนก่อน stream กระตุกหรือเน็ตผมไม่ดี stream กระตุกเหรอครับทุกคน
เนี่ย สตรีไม่โทรกระตุกครับ
ไม่กระตุกไม่กระตุก
กระตุกน้อง
พี่จะปั่น
ปัน
ปั่นปั่น
ลงลงเถอะเชื่อพี่
ดูเครื่องซักผ้าโอ้โห ไปหาจากไหนอ่ะ
ที่รถกูไม่เหมือนรถบังคับเลยอะ
คนก็พอเยอะอยู่เนี่ยอยู่บ้านเทพเป้าถามพี่โคอ่ะ บ้านปูนอ่ะ
ช่วงอยู่โซนหลุม
ขอบเขาอ่ะ
โรงไฟฟ้าละกัน
นอกวงพี่เบียร์นอกวง
ก็ขับแถวนี้
ไม่นะ
อยู่แซนป่ะนี่
ตึกเหลืองป่ะ ไปมวยไปมวยหมดแล้วตอนเนี้ย
เอ่ออย่าล่วงแล้วกัน
พูดมวยหมดแล้วอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้
อะไรนะฟันเหลืองเปล่า
เฮ้ย
เป้ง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 โทรมีคนยิงน้อง
ก็ก็พอตัว ไอ้จินตนาการสูงดีว่ะชอบ
ก็พี่บอกว่าต้องมีจินตนาการสูงไว้บ่อย
ฮะ
ดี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  Goodbye
เท้านี่ตุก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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้
เลสัตว์
น็อกหนึ่งโทรไปเร็ว โห
พี่ไปเสิร์ฟมันที่ผมเนตให้ขับไปเสิร์ฟมันเลย โอ้โห
น้อง
ไป
ทำ
แล้วไม่ก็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 ไม่ขาเมขาเมขาเมขา
ลงน้อง ต่อน้อง
เหลือคนเดียวปะอีกตัวอยู่ไหนอะ
บะหู
เอ้ามีแค่นี้เหรอ
บะหู
มันมีตัวชุดพราง
ฮิวทำวัน
เอ้าโทรน้องอ่ะ
ใช่ เอาระเบิดกันเฮ้ยพี่โค้ชที่จะอุ้มผมไปไหนอะ โอ้โหพี่ผมเอาผมอีกละ
ไปไปชุบที่ปลอดภัย
จะไปไหนอะตรงไหนโอ้โหปลอดภัยจริงโอ้โห
ไปเด้อ
พี่โค้กผมจะขึ้นคอน
เออคอนโดเหรอ
พี่โค้กเร็ว
อ่า
ขอร้อง
ขอร้อง
เอาเพลงไหนอ่ะน้อง
ขอร้อง
ขอร้อง
มันปานิกกันตรงไหนวะ สี่ตัวสองสองมานี่
บ้าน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 ปูนรถจอดมอเตอร์ไซค์
สองสองสาม
ไอ้โทนี่เราไม่มีรถว่ะ
เฮ้ยอยู่ซ้ายพี่ชุดพราง ตัวเดียวตัวเดียว
แล้วรถเราอ่ะพี่
โอ้บอแมนบอแมนบอแมน
แล้วรถเราอ่ะ
โอ้โห โอ้
พี่เห็นเหรอ
โอ้ไม่เนี่ย
อุ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โหหัวแตก ตายน้องตายเข้าอย่าไปวัดมัน
เฮ้ยผมต้องแตะพี่ก่อนอย่าวัดอย่าวัดไงเล่น safe play safe เป่า
มันเป็นสไน เทียมนะปืนอะไรยิงกูเนี่ย
สไนสไน
เอ็มยี่สี่ อะแล้วตัวเนินหัวผมอะ
ไม่ใช่ไอ้ยี่สี่ยิงหัวสามแล้วเดียวล่วงเลยเหรอ
ขอบคุณเก้าหนึ่งร้อยดวงเลยครับมีคนร่วง
ไม่ดิพี่ไม่เต็มเปล่า
กูเต็มกูมาหาหมอหมอบอกกูเต็ม
เอ้ยผมเองตรงเนี้ยต้องเจอผมรีเฟก
อ๋อนั่นไม่ใช่แล้วผมว่า
เฮ้ยเขา smoke ก่อนพี่โคก
เอ็มเซตสโมกว่ะเซตสโมกว่ะ มึงตึงไง
อุ้ยเชี่ย ข้างหลังมา กูสวนแตกวัยรุ่นสวนแตกอะรู้จักปะ
ตายพี่ตาย
ตัวเดียว
ของมึงยังน้องเอ้ยนี่ไงเห็นแล้ว
น็อกอยู่ตัวไหน
ไป
อ๋อเห็นแล้ว
ปิดจบ อย่ากินไก่อีกเหลือตาเดียวแล้วปะ
ตาเดียวครับตาเดียวครับ
อีกวันมอครับ
รู้สึกยังไงตอนเห็นหน้าโทนี่ตอนตำรวจบุกบ้านครับ